ขอพรองค์ปฐมได้คนละหนึ่งข้อนะคะ ขอสิ่งใดก็ให้ไปที่นิ้วนั้นนะคะ จะมีป้ายบอกไว้ค่ะ ไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตจะดีขึ้น วันนี้ขอนำท่านผู้ชมมาเที่ยวขอพรไหว้พระกันนะคะ ที่วัดสมุหราษฎร์บำรุงค่ะ อยู่ที่ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ อยู่ไม่ไกลจากวัดดอนใหญ่นะคะ จุดไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือ สมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดินะคะ ซึ่งมีองค์ขนาดใหญ่สีขาวค่ะ มีการลอดซุ้มพระราหูสะเดาะเคราะห์ด้วย โบสถ์สีทองเหลืองอร่าม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายนะคะ นอกจากนี้ก็มีการขอพรท้าวเวสสุวรรณปางประทานพร ปิดทองหลวงพ่อโสธรจำลอง หลวงพ่อชนะจน ไอ้ไข่ ซึ่งนำผงธูปจากวัดเจดีย์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมาไว้ที่ฐานรูปปั้นค่ะ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของวัดสมุหราษฎร์บำรุงนะคะ ก็มีการเจิมฝ่ามือเสริมสิริมงคลค่ะ เปิดดูดวงรับโชคนะคะ วัดนี้ค่ะ เปิดให้เข้าชมเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาทุกวันนะคะ วันนี้ที่มาถึงวัดนะคะ อุโบสถสีทอง ไม่ได้เปิดให้เข้าไปไหว้พระประธานนะคะ ก็เลยได้แต่ถ่ายบริเวณรอบๆค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะไปที่บริเวณหลังวัดนะคะ ไปให้อาหารปลากันค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่อยากจะบอกว่า
แหละ ล้างมือที่รถไงไปเอาน้ำในรถไม่เอา
โรงเรียนนะคะ ของวัดนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ดังนั้นเราก็จะเห็นเด็กนักเรียนนะคะ
เจอน้ำที่รถ
เล่นกีฬาเล่นฟุตบอลกันค่ะ
ก็เข็มแล้วก็ปลา